อ่ะโอเคต่อเลย
หน้าสวยอ่ะหน้าแมว
สวย อันนี้คืออะไรจ๊ะ
Nancy Sweet Time เวอร์ชั่นใหม่ล่าสัตว์
ไหนล่าสุด
อ่า
<laughs> ตัวไหนจ๊ะมันคือทำไมมันถึงมาใหม่เพิ่งมารอบรอบที่แล้วมีไหม
เพราะว่ามันเป็นเยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ไม่ใช่
<laughs> เพิ่งออกเลยเนาะ
แต่สิ่งที่อยากได้นะเล็งไว้คืออันไหนรู้ปะ
อืม ตัวไหนครับ
ที่มันเป็นน้องหมี นี่น้องหมีตีนหมีเนี่ย
อืมอ่ะลองแกะดูสิ
เห็นนะ เราไม่ดูนะ พอแล้ววันเนี้ยพอ
อืม
ตัวสุดท้าย
กล่องที่ห้าสิบสามนะครับ Nancy Sweet Time
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะอุ้ยตื่นเต้น
อย่าอย่าให้ดูนี่นะ โอเคไหมไม่ให้ดู
อุ้ยตื่นเต้น อุ้ยตื่นเต้นอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมา
อุ้ยตื่นเต้นจริงตื่นเต้นกับทุกคอลเลคชันที่แกะมา
<laughs> ของใหม่สุดของใหม่สุด
แอมเต้นเต้นอุ้ย
ตัวอะไรจ๊ะ แกะดูดิเอามาดูดิ ไม่อยากได้เหรอ
ว่าแล้วเชียวไม่อยากได
ทำไม้อ่ะ
อยากได้น้องนี่หรอ
ก็สวยดีนะเนี่ยดูมีถุง
เราว่าแล้วทำไมมันหนักๆตัวใหญ่ๆอะเพราะว่ามีพ็อปเยอะดิ
อันนี้ขนมปะเนี่ย
<laughs> ไม่อยากได้อันนี้ เอาใหม่ได้ไหมแก้มือใหม่แล้วว่าแล้วมันหนักแล้วว่ามันต้องเป็น